เราพูดกันมานานพอสมควร ในเรื่องความยั่งยืนในเรื่องอื่นๆไม่ใช่เรื่องเกษตรกรรมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นความยั่งยืนเนี่ยถ้าให้พูดโดยความหมายเนี่ยอย่างน้อยต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่าง ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้อันที่หนึ่งต้องสามารถพึ่งตัวเองได้ก่อน ภาษาพุทธว่าอัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ความยั่งยืนเนี่ยงอนแง่นนะครับไม่มั่นคงทันทีเลยถ้าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลักของความยั่งยืนอันแรกต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ นะครับอันที่สองก็ต้องมีความ ต่อเนื่อง กระท่อนกระแท่น นะครับกิจกรรมสมมติว่าจัดบ้างไม่จัดบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่มีความต่อเนื่องนะครับขาดตอนแปลว่าไม่ยั่งยืน นะครับอันที่สามก็คือมีความมั่นคง มั่นคงหมายความว่าแข็งแรงทนต่อ ความเปลี่ยนแปลงทนต่อปัญหาทนต่ออุปสรรค เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสามอย่างเนี่ยคือความยั่งยืนก็คือพึ่งตัวเองได้อันที่สอง มีความต่อเนื่อง
ก็กราบ นมัสการท่านพระคุณเจ้าครับและท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็เริ่มจาก การปลูกพืชเชิงเดี่ยว มัน ทำมาก็ หลายสิบปีแล้วครับมันแต่ก่อนมันก็ปุ๋ยเคมีมันก็ถูกครับ กระสอบหนึ่งก็100 กว่าบาท มาเดี๋ยวนี้ปุ๋ยเคมีกระสอบละ1,000 กว่าบาทนะครับมันมาได้ถูกอย่างแต่ก่อนละ แล้วก็ ตั้ง สุขภาพก็เริ่มกันชาวบ้านเขาก็เริ่มหันกันว่าบ่ค่อยดี บ่ค่อยดีก็เลยว่าเขาลองมาปรับเปลี่ยนกันเห็นใหม่ก็ ที่จริงก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนครับมันก็ของเก่าๆเดิมๆเขานั่นแหละเขาลืมมาได้ครับของเก่าที่เขาลืม แต่ก่อนแม่เขาก็หากินครับ เปิ้นเขาว่าปลูกผักปลูกไม้แต่ก่อนก็ใจขี้งัวขี้ควายนะครับ แต่เขาไปลืมไปเห็นอันว่า ใจเคมีนี่มันให้ชีวิไลเหลือเกินเนี่ยกันเขาก็เลยไปใจเคมีกัน หลงไหลมันไปเห็นจัดเมินนะครับ ไหลเห็นเมิน ต้นทุนก็สูง ก็ลองไปถามเกษตรกรทุกท่านนะครับว่าเป็นหนี้ก็ แต่ละคนนี่เป็นหนี้กันหมดนะครับ ว่าถ้าถามมาหมู่บ้านเดียวนะถามเต็มตำบลนี่โอ้หลายนะกู้กันเป็นร้อยๆล้านนะครับที่เป็นหนี้กันเพราะว่า เขาไปใจเคมีกันนักลำไป
พี่ๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันในสวนพุทธธรรมเนี่ยประมาณ20ชีวิตนะครับ บ่มีไผ่เลยที่เรียนมาทางสายเกษตร และบ่มีไผ่เลย ที่ได้ศึกษาเรื่องของเกษตรมาก่อนนะครับแต่เราเริ่มต้นเพราะว่า คงจะเป็นคำว่ายั่งยืนเหมือนกันแต่ยั่งยืนตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก เราจะทำอย่างไรให้สถานธรรมที่เราร่วมกันก่อสร้างมาเนี่ยมันยั่งยืน ยั่งยืนในความหมายของกลุ่มที่คนสร้างสวนพุทธธรรมมาคุณจะบอกว่า ถ้าเราจะสร้างสวนพุทธธรรมแล้วเรารอเงินบริจาคอย่างเดียวนะ ความยั่งยืนคงบ่เกิดขึ้นเพราะเรากำลัง อาศัยคนอื่นอยู่ทุกคนก็มองว่าการที่เราจะหารายได้มาเพื่อ จะให้สวนพุทธธรรมเนี่ยมันยั่งยืนจริงๆแล้วบ่ขัดต่อ หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเกษตรอินทรีย์ เป็น อาชีพ ที่น่าจะเหมาะสมและก็ เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วทุกคนที่เลือกทำเนี่ยมันก็คงเป็นการ ดำเนินชีวิตโดยว่า สิ่งไหนที่เขาบอกฮู้ สิ่งไหนที่เขาเคยทำ เขาก็ควรจะเลือกทำในสิ่งที่ง่าย เรียนรู้ ง่ายตัวเองดังนั้นสวนพุทธธรรมจึงเริ่มต้นด้วยการปลูกสลัดนะครับถ้าเกษตรกรทุกคน
ในจังหวัดลำพูนของเรา ขอเชิญได้นะเจ้าตังในห้องประชุมเนาะ และขอเชิญปราชญ์ชาวบ้านนะเจ้าที่จะขึ้นเสวนาตัวเองนะเจ้าเชิญทางด้านหน้าเวทีเลยนะเจ้า